สูตรการเคลือบตัวนี้มันไม่ได้เคลือบง่ายๆนะมันมีสูตรการเคลือบอยู่ซึ่งตรงนี้บังรับสอนนะ สอนการเคลือบตัวเนี้ยเพราะว่าหนังตัวเนี้ยเขาจะเคลือบมา พอเคลือบมาเราจะเคลือบยังไงให้มันติดและมันอยู่อีกเพราะถ้าเราเคลือบไม่เป็นมันจะไม่อยู่นะมันจะไม่ติดเลยตัวเนี้ยตัวนี้คือเป็น signature ที่ทำยากมากๆเหมือนกันทำยากมากๆเหมือนกันตัวเนี้ย ตัวสำคัญเลยนี่คือการแก้ปัญหา ให้รองเท้ากลับมาใช้ได้ใช้งานได้อีก เนี่ยพวกเนี้ยแล้วยิ่งเอาหนังน้ำมันในตัวทำยาก นะทีนี้รองเท้าก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมเห็นไหมลงเคลือบเงามันและสิ่งที่มันถลอกที่มันถลอกตรงเนี้ยเราก็เคลือบใหม่หมดเห็นไหมนี่เราเคลือบใหม่ เคลือบใหม่นี่ไม่หลุดแล้วเห็นไหมไม่หลุดแล้วเมื่อก่อนแรกๆหนังมันถลอกหลุดหมดตัวเนี้ยเคลือบยากนะตอนนี้เราเคลือบได้เรียบร้อยเห็นไหม
แก้ปัญหามากเห็นไหมเปื่อยหมดแต่รองเท้าสภาพยังดีอยู่เราต้องลอกเหนียวออกก่อนเห็นไหม
เคลือบแล้วกลับไปใช้งานได้อีกเนี่ย นี่เราเคลือบใหม่หมดแล้วนะเห็นไหม
เดี๋ยว
เนี่ยยังไงก็ไม่หลุดสูตรการเคลือบตัวนี้มันไม่ได้เคลือบง่ายๆนะมันมีสูตรการเคลือบอยู่ซึ่งตรงนี้บังรับสอนนะ
ไม่หลุด นี่เราเคลือบใหม่เข้ามาโอเค จบ
สอนการเคลือบตัวเนี้ยเพราะว่าหนังตัวเนี้ยเขาจะเคลือบมา พอเคลือบมาเราจะเคลือบยังไงให้มันติดและมันอยู่อีกเพราะถ้าเราเคลือบไม่เป็นมันจะไม่อยู่นะมันจะไม่ติดเลยตัวเนี้ยตัวนี้คือเป็น signature ที่ทำยากมากๆเหมือนกันทำยากมากๆเหมือนกันตัวเนี้ย ตัวสำคัญเลยนี่คือการแก้ปัญหา ให้รองเท้ากลับมาใช้ได้ใช้งานได้อีก เนี่ยเนี่ยแล้วยิ่งเอาหนังน้ำมันในตัวทำยาก
แก้ปัญหามากเห็นไหมเปื่อยหมดแต่รองเท้าสภาพยังดีอยู่เราต้องลอกเหนียวออกก่อนเห็นไหม
เนี่ย ปัญหาหนังเปื่อยตรงเนี้ยตัวปัญหา ที่คนแก้ปัญหากันไม่ได้
เดี๋ยว
เนี่ย คือหนังเปื่อยตรงนี้มันใช้วิธีการเคลือบไงซึ่งเราก็ต้องเคลือบเราก็ต้องลอกแล้วเพื่อจะเคลือบกลับเข้าไปอีก เนี่ย เนี่ยเปื่อยมาเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เปื่อยแล้วเหนียวด้วยนะซึ่งไม่มีอะไรเกาะมันอยู่นอกจากต้องใช้น้ำยาช่วยในการเกาะแล้วก็ ซีลเข้าไปใหม่คือแบบว่าเคลือบเข้าไปใหม่ เนี่ย เป็นแผ่นเลยนะ